โอเคครับ สวัสดีครับกับวีดีเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่า คืนท่องราตรีของปีศาจนะครับ โอเคครับด่านนี้มีทั้งหมด สิบ ด่านนะครับผมเคลียร์จนถึงด่านสุดท้ายเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะมันเป็นด่านที่ตัวมันซ้ำกันครับผม มาด่านสุดท้ายจะให้เป็นตัวอะไรครับ ไปเริ่มกันเลยละกันนะครับ มาเลยขอตัวแรหน่อยเร็วๆๆขบวนพาเหรดเลเวลสูงสุดครับผม มา โอเคครับ ใกล้จะจบอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วครับ <laughs> เหลืออีกวันเดียวเอง มาเอ่อเป่าตังก่อนเลยครับ แล้วก็เป่าตังอีกหนึ่งรอบครับผม มารีบเคลียร์รีบไปครับ ช่วงนี้ ไฟล์ผมมันชอบเสีย ไม่รู้เป็นอะไรครับ อืม หงุดหงิดมากเลยช่วงนี้ งั้น แคนแคนไปครับ ส่งของไปครับ ไปเจ้าแมวกามคังครับผม ตัดมันแคนแคนสวยครับฝากตังครับเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับผม โอเคครับโอเคโอเคโอเคไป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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์ นั่นแหละนั่นแหละไปงั้นชอกล่าครับผม เจ้าฮิบิสึครับ ไปไปน้องจีกงครับผม แคลรี่ไปครับโอเคครับประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วครับรถไฟไปชนสิสวยครับ อ่ะแล้วก็ปล่อยไปรัวๆครับจนกว่าจะชนะเนาะเจ้าบอสก็เป็นเจ้าเขานกฮูกเนาะ <laughs> เจ้าบ้าเนี่ยเจ้าบ้านี่เป็นบอสแทบทุกด่านเลยนะ โอเคครับไปไปรีบเคลียร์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  ไปเลยไปเลยจะได้เอาตัวแรไปเปิดตู้อันตู้ขอเป็นตู้ของฮาโลวีนแล้วกันนะครับ ส่วนตู้เมทัลสลักก็ไว้งั้นแหละครับ โอเคเผามันแคลรี่สวยครับ น่าจะเคลียร์ไม่ยากครับด่านนี้ ไปรีบเคลียร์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 อ๋อปัญหาคือเจ้าหมูเจ้าหมูซอมบี้ครับ มันชอบมุดดินแล้วโผล่ขึ้นมากระแทก carry ผมนั่นแหละ อย่างสวยเลยเผามัน carry สวยครับรถไฟไปครับผม ชนนั่นแหละชนสีดำก็ฟาร์มตังครับโอ้โหแล้วตังเต็มตัวเลยเนี่ยไอหมูบ้าเนี่ยอือหือ มันชอบมาล้วงแผงหลังผมเนี่ย รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์สวยครับสวยครับสวยครับฮิบิสึไปเพิ่มครับผมไปเร็วฮิบิสึเดินไป โอเคครับแล้วกว่าเจ้าเขามันจะตายก็สักพักใหญ่ๆนะครับ รถไฟไปชนหน่อยเร็วชนนกฮูกหน่อยสวยครับชนโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยชนโดนฮิปโปสวรรค์ครับผม เผามันแคลรี่เยี่ยมยอดอ่าปืนใหญ่ไปครับเจ้าหมูบ้านั้นอย่า สุดท้ายก็ดำดินจนได้ครับผมเฮ้ยหรือไม่ดำนะ อ่าถ้าไม่ดำก็โอเคครับ ไปไปไป แล้วซอมบี้เนี่ยมันดำมานี่นะฆ่าแล้วไม่ได้ตังค์ด้วยนะต้องฆ่าสองรอบโอเคครับช็อกโกแลตผมมาละ เย่แล้วเย่แล้วทุกคนเย่แล้วเย่แล้วชนมันสวยยังไม่ตายอีกเฮ้ยมันอึดเอาการนะเนี่ยแคดดี้อย่าเพิ่งตายนะน้อง ไม่นะไม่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 เคลียร์เคลียร์โอเคครับแคลรี่ผมก็ถึกอยู่ออกเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ชนมารถไฟสวยครับอ่าฮิบิสึไปเพิ่มครับผม ตายอย่างเนี้ยเฮ้ยตายทีเถอะเร็ว อยากได้อยากได้ตัวแรแล้ว เมื่อไหร่จะตายนี่เฮ้ย เขาแคลรี่สวยครับสวยครับสวยครับลุงงี้เอา เอาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละ อ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับมันตายละ ไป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 จบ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  รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์จะได้เอาตัวแลเนาะ แล้วถ่านมันเลือดอย่างเยอะเลยครับ เจ็ดแสนแปด โอเคครับไปไปรีบรีบจบรีบจบไปช่วยกันตีช่วยกันตีอ่ะ ปล่อยไข่ไม่ได้ละ รอเวลาชนะอย่างเดียวครับผม โอเคครับอ๋อจำได้ละน่าจะเอายูกิบุระมาครับเอาไว้ตบตัวสีดำเนาะ ได้ตัวแรมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับผม โอเคหวังว่ามันคงไม่มีแบบ มงกุฎเนาะ ไม่น่ามีอยู่แล้วด่านแบบนี้ครับ โอเคครับไม่มีครับผม ไปไปเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับ มาตู้ฮาโลวีนครับผม กดเลยครับหนึ่งรอบครับ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอเคครับตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวย่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมบุย